วัดเงียบสงบกลางป่า แต่ใครจะรู้ว่าใต้ฐานพระประธานซ่อนความลับดำมืดกว่า 30 ปี เมื่อหลวงพ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์ถูกตำรวจบุกจับกลางศาลา ทุกสายตาต่างเต็มไปด้วยคำถาม และสิ่งที่พบใต้ดินจะเปลี่ยนศรัทธาของคุณไปตลอดกาล เรื่องจริงสุดช็อกที่คนไทยทุกคนต้องรู้ ตำรวจนับสิบคนเดินเข้าไปในวัดอย่างเงียบเชียบ แสงแดดยามบ่ายตกกระทบกระเบื้องเก่าสะท้อนเป็นประกายวูบวาบ เสียงนกร้องเงียบลงทันทีเหมือนรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลวงพ่อกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ในศาลาใหญ่ สายลมเบาๆพัดผ่านประตูไม้ที่แง้มไว้ กลิ่นธูปลอยอวนในอากาศเจือกลิ่นชื้นของไม้เก่า ทันใดนั้นประตูศาลาดังลั่น ตำรวจในเครื่องแบบกรูกันเข้ามา ใบหน้าหลวงพ่อชะงักดวงตาเบิกกว้าง ลูกศิษย์ที่นั่งพับเพียบอยู่ด้านข้างสะดุ้งเฮือก บางคนลุกพรวดด้วยความตกใจ เสียงร้องไห้เริ่มดังขึ้นอย่างกลั้นไม่อยู่ สารวัตรเดินเข้ามาใกล้หลวงพ่อ ในมือมีหมายจับที่เปื้อนเหงื่อ เรามีหลักฐานทุกอย่างขอให้ท่านให้ความร่วมมือ หลวงพ่อไม่พูดอะไร เพียงแต่ยื่นมือออกมาอย่างสงบ มือของท่านสั่นเล็กน้อยเหมือนกับว่ากำลังแบกรับอะไรหนักอึ้ง รอบตัวเงียบกริบเหลือเพียงเสียงนาฬิกาโบราณเดินติ๊กต๊อก พระลูกวัดบางรูปถึงกับทรุดลงกับพื้น สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยคำถาม ชายชราในชุดขาวเดินเข้ามาเงียบๆจากมุมมืดของศาลา เขามองหลวงพ่อด้วยแววตานิ่งสงบแต่เย็นชา ถึงเวลาชำระกรรมแล้วครับหลวงพ่อ เสียงฟ้าร้องคำรามจากฟากฟ้าเหมือนตอบรับ ฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ทุกสายตาจับจ้องไปที่ใบหน้าของหลวงพ่อ ไม่มีใครเข้าใจว่าท่านทำผิดอะไร แต่ความกลัวแทรกซึมเข้าไปในหัวใจของทุกคน ศรัทธาที่เคยมั่นเริ่มสั่นคลอน ขบวนตำรวจเดินนำหลวงพ่อออกไป รองเท้าของท่านเปียกน้ำฝน แต่ท่านไม่แสดงอาการใด เพียงเงยหน้ามองฟ้าและหลับตา เสียงล้อรถตำรวจบดผ่านลานวัด กลิ่นหญ้าเปียกฝนลอยคละคลุ้ง ภาพของหลวงพ่อที่เคยเป็นศูนย์รวมจิตใจค่อยๆห่างออกไป แม่ค้าขายดอกไม้ร้องไห้สะอึกสะอื้น เด็กวัดยืนตะลึงกับคำถามในใจที่ไม่มีใครตอบ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากหลังศาลา พระลูกวัดรูปหนึ่งค่อยๆหันมองไปทางฐานพระ ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและหวาดระแวง ฝนยังคงตกต่อเนื่องเม็ดน้ำไหลตามผนังศาลา เขาเดินเข้าไปใกล้พระประธานทีละก้าว พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตเหมือนร้องเตือน กลิ่นอับใต้ฐานพระเริ่มโชยออกมา มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อจับที่ขอบฐาน เขาค่อยๆยกแผ่นไม้ขึ้นเผยให้เห็นช่องลับด้านล่าง ภายในมืดสนิทแต่มีบางอย่างสะท้อนแสงไฟวาบวาบ ถุงผ้าสีหม่นวางซ้อนกันเป็นชั้นๆ บางถุงมีเหรียญทองเต็มจนปริ อีกบางถุงกลับมีซองเอกสารเก่าๆที่มีตราครุฑ เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากทางเดิน สารวัตรกลับเข้ามาในศาลาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด เขาชะงักเมื่อเห็นช่องใต้ฐานถูกเปิดออก พระลูกวัดถอยหลังด้วยสีหน้าตกใจ ผมไม่ได้ตั้งใจจะดูครับ สารวัตรยกมือเป็นเชิงห้ามพลางก้มลงดูของในช่องนั้น เขาหยิบซองเอกสารขึ้นมาเปิด ภายในคือรูปถ่ายขาวดำจำนวนมาก บางภาพเป็นศพที่ถูกจัดท่าอย่างประหลาดในถ้ำ อีกบางภาพคือใบหน้าเด็กๆที่เหมือนหลับแต่ไม่หายใจ เสียงลมหายใจของทุกคนขาดห้วง ความจริงที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงเริ่มปรากฏ ภาพสุดท้ายคือภาพหลวงพ่อในวัยหนุ่ม ยืนอยู่หน้าปากถ้ำยิ้มให้กล้องด้วยแววตาเยือกเย็น ตรงมุมล่างของภาพมีลายมือเขียนไว้ว่า พิธีบูชายัญคืนจันทรุปราคาปี 2524 สารวัตรชะงักมือที่ถือภาพ ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เสียงฟ้าคำรามดังลั่นราวกับฟ้าฟาดลงกลางศาลา พระลูกวัดหลายรูปทรุดตัวลงนั่ง สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดผวา แม่ค้าดอกไม้ถึงกับทำพวงมาลัยหล่นจากมือ เสียงเด็กวัดคนหนึ่งกระซิบเบาๆ ปีนั้นคือปีที่เด็กหายไป10 คน ทุกสายตาหันมองเด็กคนนั้นพร้อมกัน เด็กชายพูดต่อด้วยเสียงสั่น ยายเคยบอกว่าหลวงพ่อเป็นคนพบศพเด็กในถ้ำเอง สารวัตรกำภาพในมือแน่นขึ้น เขาลุกขึ้นมองไปทางพระประธาน ใจเริ่มเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เอาไฟฉายมาเขาตะโกนสั่ง ตำรวจอีกสองนายรีบเข้ามาช่วยส่อง แสงไฟฉายสาดลงในช่องลับลึกลงไปกว่าเดิม มีบันไดไม้เก่าพาดลงไปในความมืด เราอาจยังไม่เห็นทั้งหมด สารวัตรค่อยๆก้าวลงบันไดเสียงไม้ลั่นทุกย่างก้าว กลิ่นอับชื้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้างล่างคือห้องแคบๆผนังหินเปียกชื้น บนพื้นมีแท่นบูชาเล็กๆถูกปกคลุมด้วยผ้าขาวเก่าๆ เขายื่นมือไปดึงผ้าออกช้าๆ ใต้ผ้าคือหัวกะโหลกเล็กๆวางเรียงอย่างเป็นระเบียบ ข้างๆมีเทียนดำที่ดับไปนานแล้ว ตรงกลางแท่นสลักคำจารึกด้วยอักษรโบราณ เสียงลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านแม้ไม่มีช่องลม แสงไฟฉายสั่นเล็กน้อยก่อนจะดับวูบ ศีรษะของสารวัตรหันขวับกลับขึ้นไปยังปากบันได และที่ตรงนั้นมีเงาร่างหนึ่งยืนมองลงมา เงานั้นไม่ขยับ ไม่พูดอะไร แต่ในความเงียบ เสียงสวดแผ่วเบากลับดังก้องในอากาศ เป็นเสียงที่เขาเคยได้ยินจากศาลา เป็นเสียงของหลวงพ่อ Chat GPT เซเสียงสวดนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีถ้อยคำใดที่เขาฟังออก เป็นภาษาประหลาดเหมือนเก่ากว่าอักษรที่เคยรู้จัก สารวัตรยืนนิ่งใจเต้นแรง ลมหายใจของเขากลายเป็นไอน้ำในความหนาวเย็นที่แผ่เข้ามา มือที่ถือไฟฉายเริ่มสั่น เงานั้นยังคงยืนอยู่ตรงปากบันได แม้ไม่มีแสงแต่ดวงตาของมันดูเหมือนเรืองแสง สีขาวขุ่นจ้องลงมาอย่างไม่กระพริบ สารวัตรค่อยๆถอยหลัง ส้นเท้ากระแทกกับกะโหลกที่พื้น เสียงกระทบดัง กึก เสียดหู แล้วเสียงสวดก็หยุดลงทันที ความเงียบแน่นขนาดเหมือนห้องทั้งห้องกลายเป็นสุสาน สารวัตรเงยหน้ามองขึ้นอีกครั้ง เงานั้นหายไปแล้ว แต่แทนที่คือพระรูปหนึ่ง ในจีวรสีเข้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในวัดนี้ พระรูปนั้นยกมือขึ้นประนมช้าๆ พูดด้วยเสียงเรียบเย็น เขาตื่นแล้วไม่มีใครหนีได้ ทันใดนั้นพื้นห้องสั่นสะเทือน ผนังหินเริ่มแตกร้าวเหมือนถูกบางอย่างผลักจากด้านใน เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากใต้แท่นบูชา สารวัตรเบิกตากว้าง ความเย็นปะทะใบหน้าเหมือนเปิดประตูนรก และใต้แท่นนั้นบางอย่างเริ่มขยับตัว บางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุก บางอย่างที่หลวงพ่อลงมือบูชาด้วยเลือดและวิญญาณ มันกำลังตื่นจากการหลับไหลที่ยาวนานกว่า30 ปี พื้นใต้เท้าของสารวัตรสั่นแรงขึ้น เศษหินร่วงลงจากเพดานเป็นสายฝุ่น เสียงคำรามจากใต้แท่นดังลึกก้องสถานทรวง มือเขากำปืนแน่น แต่สัญชาตญาณบอกชัด กระสุนธรรมดาไม่มีวันหยุดสิ่งที่กำลังจะขึ้นมา แท่นบูชาเริ่มแยกออกเป็นรอยร้าว จากกลางรอยแยกมีของเหลวสีดำข้นทะลักออกมา กลิ่นเน่ารุนแรงพุ่งปะทะจมูกจนแทบอาเจียน จากของเหลวนั้นมีแขนสีดำสนิทโผล่ขึ้นมา ขนาดใหญ่ผิดมนุษย์มีกรงเล็บยาวเหมือนเขี้ยวสัตว์ เลื้อยช้าๆไปบนพื้นหินทิ้งคราบดำไว้เบื้องหลัง เสียงสวดกลับมาดังอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นมาจากหลายทิศทาง เหมือนมีพระนับสิบกำลังสวดพร้อมกันในอุโมงค์ สารวัตรเงยหน้ามองปากบันไดอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือเพียงความมืดสนิท เขาหันกลับมา แขนนั้นโผล่พ้นแท่นขึ้นมาแล้วทั้งสองข้าง และตอนนี้หัวของมันก็กำลังโผล่ตามขึ้นมา มันไม่มีใบหน้า มีเพียงลูกลมดำมืดแทนตาและปาก และทุกครั้งที่มันขยับรูนั้นเหมือนจะดูดแสงไปรอบตัว สารวัตรถอยหลังช้าๆหลังเขาชนกับผนังหิน ไม่มีทางหนีไม่มีช่องทางอื่น เสียงในหัวเริ่มกระซิบ เสียงที่ไม่ใช่ของเขา เสียงที่เหมือนมาจากตัวแท่นั้นเอง พวกเจ้าปลุกข้าข้าจะไม่กลับไปอีกแล้ว สารวัตรกัดฟันแน่น เสียงกระซิบนั้นดังก้องอยู่ในหัว เหมือนมันฝังลึกเข้าไปในกระดูก ภาพหลวงพ่อในวัยหนุ่มยังคงวงเวียนในความคิด รอยยิ้มเย็นชาแววตาไร้แสงมนุษย์ ทั้งหมดนี้คือการเตรียมการนานหลายสิบปี แขนยาวของสิ่งนั้นเริ่มฉีกผนังหินด้านข้าง เศษหินปลิวกระแทกตัวเขาเลือดซึมออกจากหน้าผาก แต่เขาไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว เงาร่างสูงใหญ่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาทั้งตัว มันสูงเกือบแตะเพดานของห้องใต้ดิน ผิวของมันเหมือนเนื้อเผาไม่ไหลเป็นหยดเหมือนน้ำมันร้อน และจากร่องอกของมัน มีหน้ามนุษย์เล็กๆนับสิบโผล่ออกมา แต่ละหน้าคือใบหน้าเด็กที่หายไปในอดีต สารวัตรกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงกระซิบในหัวกลับมากระแทกอีกครั้ง พวกเขาเลือกข้า และตอนนี้ข้าเลือกเจ้า ทันใดนั้นมือกรงเล็บยักย้ายพุ่งเข้าใส่เขา เร็วเกินกว่าที่จะหลบ โลกทั้งใบสั่นไหวเหมือนถูกกระชาก แสงสุดท้ายที่เขาเห็น คือภาพพระประธานเบื้องบน ดวงตาขององค์พระกำลังหลั่งน้ำตาเลือด เช้าวันรุ่งขึ้น วัดแห่งนั้นถูกปิดล้อมด้วยเทปเหลือง เจ้าหน้าที่และนักข่าวหลั่งไหลเข้ามา แต่ไม่มีใครพบสารวัตรหรือแม้แต่ร่องรอยของเขา ศาลาเงียบงันเหลือเพียงธูปที่มอดไปแล้ว พระลูกวัดไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกคนหลบสายตาเมื่อถูกถามถึงหลวงพ่อ รูปหล่อหลวงพ่อที่เคยตั้งหน้าอุโบสถ ถูกคลุมด้วยผ้าขาว ไม่มีใครกล้าเปิดดู แต่เมื่อใครเดินผ่านใกล้ๆ จะได้ยินเสียงแผ่วเบาลอยมาจากข้างใน เหมือนเสียงสวดมนต์โบราณ เด็กวัดบางคนเล่าว่า ในคืนที่ฝนตก เงาร่างสูงใหญ่จะยืนอยู่หน้าศาลา และทุกครั้งที่ฟ้าผ่า จะเห็นเงานั้นก้มหน้ารับพรจากหลวงพ่อ เรื่องราวนี้เงียบหายไปกับกาลเวลา มีเพียงชื่อของวัด ที่ชาวบ้านเรียกกันใหม่ว่า วัดเงาเลือด